สวัสดีค่ะพี่น้อง สวัสดีปีใหม่สุภูสุขคนนะคะเด้อ เมื่อนี้
ครับพ่อแม่พี่น้องที่เคารพรักทุกคน
สวัสดีปีใหม่ครับจ้ะ
โอ้สวัสดีปีใหม่ครับมื้อนี้สิมากินปลาโดด้วยโอ้ปลาบึกด้วยครับ
มาเมียน
คนใหญ่ ครับสวัสดีครับปีใหม่
สวัสดีค่ะ
ครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีปีใหม่ค่ะ
ร่วมญาติด้วยจ้าเด้อเออพี่น้องร่วมญาติร่วมญาติ
บ้านเดี๋ยวมาเบิร์ดได้หนึ่งอย่าง
มีคนไทยอยู่คนเดียวเนี่ยครับ
อ่ะมีมีคนไทยมาแกมหมูคนเดียวนี่
ครับนอกนั้นคนอีสานหมดนะครับ
นี่ได้อจ้า ปลา ปลาบึกก็จ้ะ ปลาบึกปลาบึกลากเอาจากสาขึ้นมาสดๆเด้อค่ะเด้อ เสร็จเมนูหยังก่อนนี่น้องเบล
ปลาจุ่มครับ
ปลาจุ่มค่ะ เมนูปลาจุ่มเด้อพี่น้องเด้ออีกุ๊กที่นี่ นี่เด้อจ้าพี่น้อง ปลาบึกใหญ่ อันสาวกบมาประท่าน สาวกบมาประท่านตอนนั้นลากป่าได้จ้านอนหัวกระตือน เมื่อคืนนี่อัน เข้าดาวดึกโพดที่จังใดบุ นี่เด้อจ้าปลาตองแต่ว่าบ่ตัวใหญ่ปานใด นี่ค่ะ ได้ปลาบึกสามตัวแล้วพี่น้องตัวบักใหญ่ อันนี้ได้อจ้า
ใส่ร้ายเสียบร้ายดี
น้ำบักพร้าวด้วยค่ะเด้อแล้วก็รสดีนิดหน่อย
ได้ทานเหนื่อยไหมนะ
ได้เวลาแล้วค่ะ
แก้วจุ่มแก้วห่อนสู้ต้นพักก็มี
ปลาจุ่ม
แก้กุ้งต้องกินอะไร
ผมเป็นไรนั่งนี่ไหมครับ
เปิดขาครั้งนะ
มาคันแม่ แล้วเห็นหัวเขาว่า
เอาไว้ดิว่าแล้วเขาว่ากินนะทุกคนเอาไปใต้ตู้
เขาว่าไอ้เพ่งหางหัวกูได้เขาจะมาไงว่าน้ำกันเนาะ
มาแม่เลย เดี๋ยวโยมขึ้นย่างนี้มันนึงรีบเปิดกล่อง พี่น้องนี่ค่ะเนื้อปลา ปลาบึกค่ะปลาบึก เนื้อปลาบึกค่ะพี่น้อง มาเด้อจ้ากินปีใหม่น้ำกันเด้อค่ะเด้อพี่น้องเด้อ พี่น้องสุภูสุขคนนะคะ
บอกเขาอันนี้
ตาบวเลยแหละ
เดี๋ยว
กินง่ายๆเด้อบ่ได้กินง่ายๆเด้อปลาฮะกินยากโอ้ยจะไม่กินใหญ่ซ้ำนี่
กล้องกินเป็นปะน้องนิ่มกับน้องกล้องสวัสดีพี่น้อง
จะได้เฮ็ดแก้วเพื่อ
มื่อนี้อบตรับใจงานเต็มที่แล้ว
ไม่ว่าอยู่อยู่ซื่อนี่นะแม่นี่จับ
แม่โอ้พอเอาเผื่อยายเย็ด
นัวบ่แม่บ่นัว
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแม่จะเอาปลั๊กไฟออกกันลูก
เจ้ากินเจ็บบ่นัวตาข่อย
นี่เนี่ย
ใส่อีก
มันติดในหมอ เนี่ยมันเตอะเนี่ย
น้องนิ่มน้องนิ่ม
ไปตัดออกนั่นเท่านี้
พี่อ่ำไปใส่ละไม่ไปหาบัวหรอ
เอายายสิบอกให้ได้เอา
บ่นัวกะพ่อกะ ผงนัวลงอีกผงนัวลงอีก
เออแล้วหันใจหน่อยๆนึงใจเย็น
เอาเอาจานนี้เอากิน
เออน้องนี่นั่งเลย
มึงนั่งก็มี
อยู่ปากกล่อง
บ่เป็นหยังบ่หวานความความลูกความความ
ปลาเลือกดู
กล้องกล้องไปนั่งตรงนั้นนี่
เออมานั่งใกล้ๆ
โอเคบ่
ใครมุดเจ้าต่อว่าโอเคปุ๊บอบตก็สิเรียกปั๊บเลย
ไม่รู้ลองยา
ลองเด้อหมู่เจ้า
บ่หนาค่อยหลาย
เอาเดี๋ยวสั่ง
เดี๋ยวลูกต้องมักอันนั้น
ไม่หมักปลา
โซดาเนี่ย
บ่
เฮ็ดนั่งแง่กันแท้
ทำไมแต่
อันนี้อันนี้เอาจานมาได้ใจกี่ไหม
ที่จริงเออที่จริง
เอาวะนี่
ที่จริงก็ขันโซดาใส่ยังไง
ลูกนึงเจ้าอย่างน่ะ
ข้าวอย่างเนื้อนี่กูอยากกินเนื้อ
หนูเอาใจเสียมาเรียกว่าปลา
ปลา
น่ากลัวว่าเด็กน้อยเขาจะกินน้ำจิ้มอันนี้ปะ
เอาบ่เด็ก
เอาปะน้ำจิ้มหวานเนี่ยเอาปะ
ๆเอาน้ำจิ้ม
ขอบ้างเนี่ย
นี่เอาปลาลงใส่อีกให้ลูกให้หลานเลย
อันนี้เป็นน้ำจิ้มเปรี้ยวกล้องน้ำจิ้มอันนั้น
ห่อนเป่า
นี่น่ะ
หลายอยู่เลย
โอ้กินอยู่
เจ้าของเปล่ามาน้ำโคกบ้าน
ไม่ได้แก้วลูก
ให้นั่นบอกสองหน่อยเอาเอา
น้ำแข็งให้หลังนี่นี่น้ำนี่นี่
ไปไปห้อง
น้ำนี่นะบ่แก้ว
อุ้ยน้องกล้องไป
เอาเด็กน้อยน้องนินกับน้องก้อง
น้ำก้อนมันกินสมมัน
ปลาข้าวอะไรพะนายลูกเขาว่า
ที่แม่กับ
แม่กินบ่เป็น
ฮับทุ่งแม่เฒ่าให้ไป
แล้วก็มาหาเจ้าไปครับ
ว่า
มาเจ้าไปขึ้นขึ้นไปครับเรา
มือเก่าเออเราโทรมาหาก่อย
บอกว่าลูกที่แรกมาบ่มัน
บอกแกลูกเคยไปหักนี่เนาะกว่าเจ้าไปเฮาพักไม่เฮากว่าเจ้าลูกเคยบ่เนาะ
แม่ยังว่าอันคอยไปชวนกุ้งมามันงวกหน้างวกหลังอยู่กุ้งมันอยากมาอยู่แต่
มันอยากมาใส่สำนิกเว้ยกูตาย
เอ้ยนอเป๊ปซี่เอ้ยระวังลงนะล่ะเอ้ย
จักแม่นยัง
ไม่แล้ว
มึงที่น่าจะไปปิ้งให้สิ
ไปว่าเอารุ่นๆเนี่ย
โอ้ย
ตาปวงปวง เจ้าก็มาพี่ไข่ลูกไข่เต้ากินได้เป็นยัง
เขาดอก
กูที่ตัดเปก็เตะใต้เปเลยละบ้านนี้
เนี่ยเนี่ยเนี่ยนี่เขาจะเตะใต้เปเจ้าแล้วจะมาดู
บ้าพี่ปิ้งเนื้อให้ลูกด้วยเขากินข้าว
พี่น้องเบิ่งคนปิ้งกัน เสียห้องให้ไฟลุกท่วมอยู่
มันจางคนละ
โอ้ย ไฟไหม้แล้วตะปวง
ย่างแบบเกาหลี
อสมอไว้พันเด้อนี่ค่ะที่ไฟลุกป่ะนี่พี่น้อง เนื้อลมควันมาแล้วค่ะ เนื้อลมควัน เนื้อลมควันค่ะ
ลมควันแบบเกาหลีค่ะ
โอ้ย่างในสองอย่างคือว่า
กบกบซื้อโดนนะบัดนี้กบ
แบบกีแบบกีกับลมควัน
แม่เขียวยังก่อน
เนื้อลมควันนะจ๊ะ
ขวดน้ำโคก
เบลพ่อครัวเบิ่งให้เบิ่งหน้าพ่อครัวเบิ่งกุ๊ก
โอ้ยหนาขึ้นขาแต่ว่า
ว่าอยากเล่าอะไร
ยังอี
แล้วเจ้าสูไปลงยูทูบได้กูกินไงมัน
เดี๋ยวเห็นมันเห็นคนเราเด้อ คนจับจะเด้อ
มาจับดอก
มีดมีดมีด
ปีใหม่เขาก็กินเบิดประเทศนั่นละ กินไปแต่แซ่บกว่านี้ได้สัว
แล้วมีแต่ใบบักกูดจักสิกินยัง
<laughs> ปลาคือบ่เอาจุ่มบ่จิ้มมานี่
เอาจุ๊บครับ ต้องกินแบบนี้ได้ยังสิแซ่บ
ไอ้อบตกับเมียบ่มากกับข้าแต่ก้มโทรศัพท์
เมียโทรตามแล้วมั้ง
เป่าได้ครับว่าเป่าห่อน
<laughs> กินไปแต่แซ่บบ่
คอลลาเจนเขาเนี่ย
อะไรคอลลาเจนอ่ะ คอลลาเจนเขาน่ะ เจ้าก็เออนี่มันคือบ้านเขาเด้อ ไปเปลี่ยนนี่เมียเจ้าไปทางไหน
เอาหน้านี้วะ
แล้วเขาห้องน้ำดู
พ่ออิ่มไป ต้อยบอกว่าอีกแค่สามหน่วยเนี่ย
โอ้ยกินปลาเจ้นนี่พอดีแล้วเปลียงบักเผาบ่ได้เนี่ย
ทำไมเนื้ออ่อนๆจะกินเนื้อมันเขาว่ากินบัก
รู้แล้ว
มันมันบอกมันจะบ่มันจะลงไปเฮา กินหลายไป
ป้ากูจะได้นอนมาเนาะ
อย่าว่ากันกินหลายเด้อน้ำบักเผาเห็นบ่อยู่ในข่าว พี่น้องมาที่นี่ สาวกบกันสิขอลาพี่น้องแล้วเด้อจ้าเด้อขอให้อยู่ดีมีแห้งโชคดีปีใหม่เบิดสุภูทุกคนนะคะเด้อเด้อค่ะเด้อ ขอให้ร่ำรวยร่ำรวยโชคดีปีใหม่ทุกคนทุกคนนะคะเด้อสวัสดีค่ะ
ให้คลิปเรามาเนี่ย